สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตกันสั้นๆ เกี่ยวกับบั๊กที่อาจทำให้หลายคนตกใจ เพราะหลังจากที่เปิดวางจำหน่าย iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max ไปในวันที่ 16 กันยายนที่ผ่านมา มีผู้ใช้บางส่วนพบบั๊กการทำงานของกล้องในแอปบางแอป เช่น TikTok, Snapchat, Instagram โดยกล้องจะสั่นไปมา ทำให้ภาพขยับไปมา ภาพสั่น ภาพบิดเบี้ยว บางคนก็เจอว่ามีเสียงดังขึ้นมาด้วยครับ แต่สำหรับแอปกล้องของ iOS เองไม่เจอปัญหาอะไรนี้นะครับ เนื่องจากนี่เป็นบั๊กทำให้มีคนเจอปัญหากับไม่เจอครับ ของผมเองไม่เจอปัญหาอะไร ซึ่งตอนนี้เราคงต้องรอให้ทางผู้พัฒนาแอปทำการอัปเดตแอปเพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนี้ ซึ่ง Apple เองก็ได้ทราบปัญหาที่เกิดขึ้นแล้ว และกำลังเร่งตรวจสอบและแก้ไขปัญหา คาดว่าเราน่าจะได้เห็นการอัปเดตแก้ไขตามมาในเร็วๆนี้ครับ มาเมื่อไหร่ผมจะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันเลยครับ เพื่อนๆที่ใช้ iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max เจอปัญหานี้กันบ้างหรือเปล่า คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ว่าเจอปัญหาในแอปอะไรบ้าง เดี๋ยวผมช่วยรวบรวมและส่ง feedback แจ้งให้ Apple ทราบเพื่อทำการแก้ไขต่อไป ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ